ครับสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับมื้อนี้อาวทิดหล่าพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศอยู่ท้องสนามหลวงครับมื้อนี้ครับ ครับมื้อแดด แจ่มแจ้งเลยมื้อนี้ครับพี่น้องฟ้าใสปิ้งเลย แดดแห้งมื้อนี้ครับพี่น้องแล้วก็พามารับชมบรรยากาศของวัดพระแก้วนะครับหรือว่าแกรนด์พาเลซภาษาอังกฤษเนาะพี่น้องเนาะ วัดพระแก้วมรกตเท่านี้แหละครับหรือว่าพระบรมมหาราชวัง ครับพี่น้องครับ โอ้ยบรรยากาศแดดแห้งพี่น้องเบิ่ง ชมบรรยากาศไปนำกันครับพี่น้อง อ่า ชาวต่างชาติเพิ่นกำลังไป ขอบคุณละครับเพิ่นเอารถมาจอดไว้สนามหลวงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็สิพากันย่างไปครับพี่น้อง ทั่วเพิ่นมาส่งไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ งามเด้อพี่น้องวัดพระแก้ว ซูมให้เบิ่งอีกจักหน้อยใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มือแดดแจ้งๆสิมันก็สิงามจังซี่ล่ะครับเห็นบ่ สวยบรรยากาศดีพี่น้องแดดแห้ง สิฮ้อนแน่เด้อแม่นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ครับ สวยงามสวยงามพี่น้อง บรรยากาศโดยรวม ประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับ ในบรรยากาศบรรยายไปเลยพี่น้องครับ ทางพี่จะเป็นศาลฎีกาเด้อพี่น้องเด้อทางนี้ เป็นศาลฎีกาครับพี่น้อง งามตัว ศาลฎีกาแล้วเห็นไอ้เป็นไอ้เจ้าขาวๆนี่จะเป็นศาลหลักเมืองพี่น้องเห็นบ่ ถัดไปทางบนก็จะเป็นกระทรวงกลาโหมครับพี่น้อง ข้างๆกับพระบรมมหาราชวังนี่นะครับ โอ้ยบรรยากาศดีแห้งพี่น้อง ทางพี่จะเป็นวัดมหาธาตุเด้อพี่น้องเด้อทางพี่ นี่ครับเห็นแต่หลังคาก็บอกขาม <laughs> ก็บอกขามบังพี่น้องก็บอกขาม บอกขามมันหลาย เอ่อ เรียกวัดมหาธาตุครับพี่น้อง งามตัวทางพี่จะเป็นธรรมศาสตร์เด้อบัดทางพี่ ธรรมศาสตร์ทางพี่ครับ เห็นปะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์เออพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าครับเอาที่ลามารับทั่วคือเก่าครับพี่น้องครับ มารับทั่วกับบรรยากาศตุกๆประเทศไทยรับทั่วทั่วโลกอีกแล้วครับพี่น้องเห็นปะครับ จอดเต็มอยู่คนครับเห็นปะ ครับ อ่ามื้อนี้ก็สิ มื้อเช้ารับไปรอบนึงประมาณร้อยกว่าคันครับแต่ว่ารอบนี้ก็สิประมาณ ก็สิแปดร้อยคือกันแหละครับพี่น้องขบวนใหญ่ นะครับ มีตำรวจนำ ทั่วกำลังมาพี่น้องคุณ ย่าไปหอดปุ่นเด้สามรอบมาหน่อยๆได้พี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียงเดียวแดดแห้งเด้อพี่น้องเด้อ พอดีมันมีเต็นท์อยู่นี่พอดีเอาที่หลาเลยมายืนอยู่เต็นท์ท้ายพอดีครับ แดดจะฮ้อน ถ่ายภาพโดยรวมให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันครับพี่น้องครับ โอ้ครับภาพมุมไกลเด้อพี่น้องเด้อ เห็นครบเลยบาดนี้ เห็นบ่ครับ ครับ สวยงามหลายตัว เห็นบ่พี่น้อง ภาพมุมไกลเด้อ ภาพมุมไกลสวยๆพี่น้องพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันครับ อีกฝั่งหนึ่ง ครับ อ้าวมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาที่หลาเสียวประมาณนี้พี่น้อง ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้เพิ่นอ่ากดหัวใจให้เป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์นำพี่น้องกดแชร์ให้นำ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ